เรามาหาเด็กพี่ตัวเงินตัวทองกัน แน่ๆคือเล่นกับกิราติน่าแน่นอน ขนาดนั้นอ่ะ มันอาจจะต้องหาการ์ดที่เล่นกับมันได้ดีจริงๆ <laughs> ไม่มี เราหาไม่เจอ มาอยู่ในช่องนี้ คุณต้องได้รับรู้ความแปลกความแหวกของเรา หมูเด้งร่างนี้คือถ้าหากใช้ skill นี้จะทำการเสก Energy ธาตุพลังจิตไปไว้ที่ตัวมัน1 Energy หมูเด้ง มันเป็นตัวเสก Energy อีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับกีราติน่า เราก็ต้องไปรอดูสิ โอเค ขึ้นแบบนี้ เรารอ เราว่าเราต้องรอตัวเงินตัวทองเราขึ้นอีก มันเป็นพลังจิตเหล็ก พลังจิตกับเหล็กเหรอ ดึง เราน่าจะลง2ไปเลย นี่เราเล่นพลาดอย่างหนึ่งนะเนี่ย เราไม่ควรลงอีกตัวหนึ่งไป ใช่ เราไม่ควรลง เพราะเราจะดึงร่าง2ไม่ได้ หาการ์ด มันมีตัวไหนเป็นพลังจิตอีกหรือเปล่า เขาเล่นคู่กัน เราได้แน่นอน หมูเราไป โดนหมูเราไป หมู เขาตีมา โอเคเราได้เหล็ก2ฮิว ไม่งั้นเราก็ชิลอยู่แล้วอะ เราเล่นชิลๆไปเลยเพราะเราเติม energy ได้2ไม่ต้องเสีย turn ฟรี คือที่เราไม่ได้เอากิราติน่าเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุผลที่ว่าผมก็คิดมาระยะหนึ่งแล้วว่ากิราติน่าเนี่ย เราเสียเรียกว่าเราเสียค่าคอร์สเยอะมาก ในการจะเล่นกิราติน่า หรือบางทีเราอาจจะโดนขัด combo ได้ง่ายๆเนี่ยถ้าเป็นเล่นเป็นหมูเนี่ยอย่างน้อยเราก็เอาหมูตั้ง อย่างน้อยเราก็เอาหมูตั้งแล้วก็ คอยเอาหมูเนี่ย มาจัดการเขาก็ได้เนี่ยคุณเห็นป่ะ นี่ก็คือทีเด็ด2 Energy เรียบร้อยโดนไปชี้ ไป5ใบ โดนไปเลยครับพี่ โอ้ นี่แหละ เราชอบเรากลับไปกลายเป็นว่าเราชอบหมูมากกว่ากิราติน่า ตอนนี้ชอบหมูมากกว่ากิราติน่าอีกอ่ะ อุ้ยชอบหมูมากกว่ากิราติน่าแปลกๆแปลกๆน้องมิก พี่ว่าพี่ชอบหมูมากกว่าเล่นกิราติน่าอีกอ่ะ พี่ชอบหมูมากกว่ากิราติน่าว่ะ กิราติน่ามันรู้สึกเราจ่ายค่าคอร์สเยอะไปอ่ะ พี่รู้สึกว่ามันจ่ายค่าคอร์ส เยอะไปจริงๆนะเนี่ยพี่เล่นหมูเนี่ยพี่ว่าหมูพี่ชอบหมูมากกว่า ไม่รู้แต่ชอบหมูมากกว่ายังไงหมูมันก็ดูแบบดูเล่นง่ายกว่า แต่ถ้าหากอัศวินเนี่ย สมัยก่อนพี่ดู อุ้ยเกิดทันกันหรือเปล่ารู้จักลูคาริโออัศวินคลื่นพลังปะเคยดูกันมาทันไหมไม่ทันหรอกมั้ง ในฐานะที่คุณแมนเป็นเมนเอลูเรโดคุณแมน คิดว่ามันเป็นคือเจ้าชายไหม ส่วนใหญ่ก็เรียกเจ้าชาย โอเคเราใช้เลยดีกว่าเพราะเรามีการสับมา เราใช้เลย นี่แหละอันนี้คือมือดีอันนี้คือมือดีมาก มือตอนนี้ดีมากถ้าโดนใบแดงก็คือร้องบอกเลยโดนใบแดงยังไงก็ร้อง เราอะร้อง โดนใบแดงเราร้องเลยนะ ตีมาเลย เจ้าชายเหรอน่าจะใช่แหละมันอยู่ในธีมนั้นน่ะ มันอยู่ในธีมนั้นน่ะมันอาจจะเป็นเจ้าชายก็ได้นะ ใบแดงก็โดนใบแดงไหมโดนไปเถอะโดนไปเถอะ เอ้าโดนไปเถอะไม่ได้ดิเพราะว่าอ๋อขึ้นอยู่ดีขึ้นอยู่ดี เอาแล้วมึง สับแบบนี้อย่าเหลือให้เลยก็ได้ Energy เนี่ยอย่าเหลือ Energy อย่าเหลือการ์ด support ให้เลยถ้าสับขนาดนี้ ไม่ขึ้นดิการ์ดไม่ขึ้นไม่ขึ้น <coughs> สมน้ำหน้า การ์ดเองไม่ขึ้นนะ <coughs> ขอหมูใบหนึ่งขอหมูใบหนึ่ง แล้ว <coughs> หมูเราก็ไม่ขึ้น <coughs> คือเราเอาหมูเราอ่ะมีหน้าที่คือถ้าเริ่มคนสองหมูเราบุกไว แต่เด็กนี้จะเสียอยู่ถ้าเริ่มคนแรกแสดงว่าเราอาจจะต้องใส่กิราติน่าเพิ่มหนึ่งใบ ถ้าเป็นเด็กนี้อาจจะต้องใส่กิราติน่าเพิ่มอีกหนึ่ง <coughs> เราอาจจะต้องใส่กิราติน่าเพิ่มหนึ่งแน่นอน เอากิราติน่าเพิ่มมาหนึ่งไม่ก็หมู ไปเลยดึงมา ผมท้อครับ เอาไป เฮ้ยแต่อาเซพี่ว่าอาเซมันก็หายไปจากสารระบบเยอะแล้วนะอาเซอูดเนี่ย พี่ว่ามันหายไปจากสารระบบเยอะมากกันนะ คืออาเซตอนนี้มันหายไปจากสารระบบเยอะแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ใช่ไหม เขาวิวัฒนาการเอาตามบายมามาเลยมาเลยครับพี่ ติดหลับ เรารีบถอยมาก่อน ไม่ได้นี่หว่าลืม ลืมโทษโทษโทษ ลืมไปว่าหลับอยู่ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าปล่อยไก่ turn หน้ายังไงเราน่าจะปิดเขาได้ถ้าเขาปิด damage 10ไม่ได้ เราลืมไปว่า เราหลับอยู่ ลืมโทษนึกว่าติดพิษ แต่พี่ว่ามันเจอน้อยลงจริงๆนะพี่ว่าพี่เจอน้อยลงอ่ะ พี่รู้สึกว่าเจอน้อยลงจริงๆ แต่พี่เจออะไรบ่อยพี่เจอแรมพาโดสบ่อยไอเด็กแรมพาโดสเจอบ่อยมาก ชนะแล้ว เราติดไว้บนมือ เรียบร้อย คืออาจจะต้องมีการ์ดพิษเข้ามาช่วยเสริมจริงๆอ่ะ แต่ถ้าได้ตีหนึ่งครั้งอ่ะคือฝ่ายตรงข้ามยังไงก็เล่นยาก ว่าเขามีเด็กไหม คอมมูต่างชาติ แน่ๆคือต้องติดอุปกรณ์ให้ตัวหน้าอย่างเดียวต้องติดอ่ะต้องไม่งั้น damage ไม่พอนะจ๊ะน้องๆพี่ดูคอมมูต่างชาติก่อน Trainer Battle ดูคอมมูของเขาก่อนนะจ๊ะไม่มี ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลย โอ้ย ปิดเสียงแชทเพื่อนก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้มึงอย่าเพิ่ง ปิดแจ้งเตือน ปิดจนกว่าจะกลับคืนรำคาญ โอเค ปิดเพื่อนแล้ว พี่ดูคอมมูต่างชาติ ไม่มี มันหายากจัง พี่ไล่ดูทุกห้องแชทเลย เล่นคู่กับหมาแบบเขาก็ดี เออเดี๋ยวไปลองเล่นคู่กับหมาก็ได้ปะพี่ว่าเออไปลองเล่นคู่กับหมาก็ได้2 energy ใช่ไหมเล่น2 energy คู่กับหมาให้หมามันตีเออพี่ว่าก็น่าสนอยู่ เออน่าสนน่าสน อันนี้ห้องอวด ไม่มี อ่ะอีกห้องนึง ไอ้นี่ก็ไม่มี แต่หมาเขาดูช้าๆเนาะ หมาเขาช้าๆเนาะ เดี๋ยวรอการ์ดครบก่อนเดี๋ยวพี่ไปเล่นคู่กับหมาเล่นเป็นเด็กไวเป็นสายไวสายไว จริงๆนะเชื่อพี่ไหมเอาคุณแม่มาเล่นกับไอ้พวกเนี้ยง่ายกว่า เล่นกับไอ้พวกเนี้ยง่ายกว่าด้วยอะเชื่อพี่ไหมอะ เนี่ยเล่นคู่กับไอ้เนี่ยง่ายกว่าด้วย ง่ายกว่า ไอ้นี่อีกบางที เล่นง่ายกว่าด้วย อืม ไป อ่ะอันนี้ดวงเรายังดีนะถ้าดวงเราไม่ดีอ่ะ เขาเหลือการ์ดหนึ่งใบ ถ้าดวงเรามันไม่ดีจริงๆอ่ะรู้ไหมว่าเราแทบไม่ได้ energy เลย อันนี้ดวงเราแค่ดีดวงเราแค่ดีเป็นเด็กที่ใช้ดวงดี ถอยไหมต้องถอยนะ เพื่อนต้องถอยนะเพื่อน ถ้าเพื่อนถอยเราก็เรียกได้อยู่ เล่นกับกิราติน่าง่ายสุด มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ถ้ามองความเก่งมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ลงแรงไม่ได้ <laughs> เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะลงเนี้ย ลงแรงไม่ได้ ถ้าจะลงแรงได้เป็น deck พวกนี้ ไอ้สองตัวนี้ลงแรงได้ สองตัวนี้ลงแรงได้ เราเชื่ออย่างนั้น เราเชื่ออย่างนั้นว่าไอ้สองตัวนี้มันลงแรงได้จริงๆ ไอ้สองตัวนี้มันลงแรงได้จริง เราเชื่ออย่างนั้น เย้ ในที่สุด เย้ ชนะแล้ว สำหรับ deck นี้ก็ผมพูดเลยนะว่าเป็น deck meme นะ เล่นจริงคือยาก เล่นจริงคือหนักใจ สำหรับถ้าใครคิดว่าชีวิตเรา มีอะไร ที่จะอยากจะท้าทายหรือว่ามันไม่มีความสุขก็มาเล่น deck นี้ บอกเลยว่า combo ติดนะสะใจ แต่ถ้าไม่ติดก็เกมอ่ะสำหรับวันนี้ผมToiHaiก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ